ร้องไม่พักเลย ดูเรื่องนี้ทีไรแม่งน้ำตาแตกทุกที สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ SaiPeot Channel นะครับก็ปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับดอลนักเขียนจดหมาย Violet Evergarden ในคลิปนี้นะครับผมจะแบ่งเป็น2ช่วงนะช่วงแรกคือรีวิวครึ่งแรกจะเป็นรีวิวก็จะไม่มีการ spoil ใดๆทั้งสิ้นจะไม่มีการ spoil แม้แต่นิดเดียวส่วนครึ่งหลังจะเป็นการ spoil ยับยับพูดถึงเนื้อเรื่องแบบยับยับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะฟังว่าเฮ้ยเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้ก็ warp ไปตามนี้เลยครับตามเวลานี่เลยลองดูในแถบเวลาข้างล่างมันจะมีแบ่งเป็นโซนๆอยู่เดี๋ยวผมจะทำไว้ สำหรับ Violet ภาคนี้ครับเป็นภาคจบ เรียกได้ว่าเป็นภาคแบบไตรภาคปิดฉากของเรื่องนี้เลยถ้าถามว่าสนุกไหมนะผมว่า ถ้าเป็นคนที่เคยดูภาคทีวีซีรีส์มาก่อนภาค The Movie มาจะสนุกจะอินไปกับเนื้อเรื่องได้แต่ถ้าเกิดว่าจะมาดูภาคนี้เป็นภาคแรกผมว่าคงไม่อินเท่าไหร่เพราะว่าภาคนี้มันไปโฟกัสกับตัวไวโอเลตเยอะมากๆครับมันไม่เหมือนภาคก่อนๆเนี่ยที่ตัวไวโอเลตเองเนี่ยที่ต้องไปโฟกัสกับคนอื่นแล้วเราคนดูก็ต้องไปโฟกัสกับคนอื่นแต่ภาคนี้คือเราหมายถึงผมกับคุณที่เข้าไปดูเราได้แต่โฟกัสกับตัวไวโอเลตอย่างเดียวเลยแล้วบทอะไรแบบนี้มันก็เป็นพล็อตเรื่องเดิมๆครับเป็นพล็อตเรื่องแบบ มันเป็นพล็อตเรื่องแบบโรแมนติกดราม่า พระเอกนางเอกอะไรแบบนี้มันจะแบบเป็นแบบตาม step เป๊ะๆเลยอะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะดูภาคนี้นะผมแนะนำให้ไปดูภาคทีวีซีรีส์มาก่อนแล้วก็ The Movie ภาคที่แล้วแนะนำให้ไปดูก่อนครับไม่งั้นมันจะเข้าไม่ถึงตัวละครน้องไวโอเลตของเราสำหรับเนื้อเรื่องในภาคนี้นะครับมันจะหนักไปทางไวโอเลตแต่ก็จะมีตัวละครกลุ่มหนึ่งครับที่มีบทบาทเหมือนกันที่สามารถเรียกน้ำตาได้เหมือนกันก็จะมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งครับเอาจริงผมจำชื่อไม่ได้เว้ยขอโทษด้วยแล้วเปิดในวิกิพีเดียก็ไม่เจอเว้ยเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเด็กผู้ชายคนหนึ่งแล้วกันเรื่องมันมีประมาณว่าเด็กผู้ชายคนนี้เหมือนเขาป่วยเป็นโรคเท้าลีบมือลีบอะไรประมาณนี้แล้วก็โทรไปหาบริษัทของไวโอเลตเนี่ยแหละแล้วก็ไวโอเลตรับสายก็เลยมาเขียนจดหมายให้ก็ตัวเขาเนี่ยเหมือนรู้ตัวเองอะว่าตัวเขาจะไม่รอดอะไรประมาณนั้นนะก็เลยให้ตัวไวโอเลตเขียนจดหมายให้3ฉบับครับ คือแม่งเศร้ามากแม่งเศร้าแบบโอ้โห น้ำตาผมซึมตั้งแต่แรกอะเอาจริงน้ำตาซึมเลยเรื่องเนี้ยมันแบบมันโยนความกดดันมาให้คนดูแบบหนักหน่วงมากครับและยิ่งเป็นคนที่อินกับบทเป็นคนที่ซึมซับเอาอารมณ์ตัวละครมาใส่แบบผมคือแบบ อ๋อกูทรมาน <laughs> ทรมานมากก็นั่นแหละครับบทของเด็กผู้ชายคนนั้นก็จะเป็นประมาณนั้น ก็เป็นตัวสร้างดราม่าจุดหนึ่งเหมือนกันส่วนจุดดราม่าของไวโอเลตผมพูดไม่ได้มันเป็นการ spoil ไม่ได้เลยจริงจริงๆไม่ต้อง spoil ก็หน้าปกมันก็ spoil อยู่แล้วด้วยจริง แต่ภาคนี้นะมันจะพิเศษตรงที่เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของน้องไวโอเลตครับภาคทีวีซีรีส์ภาค The Movie ก่อนนะเนี่ยเธอจะดูเป็นตุ๊กตาเป็น doll จริงๆอ่ะเธอจะไม่อะไรเลยแต่ภาคนี้ นั่นแหละ <sighs> โอ้ยน้ำตาคลอยไอ้เหี้ย คือไม่ผมแพ้ทางเรื่องนี้จริงๆเว้ยกูดูทีไรร้องไห้ทุกทีเลยอะเรียกได้ว่าภาคเนี้ยไวโอเลตของเราเนี่ยได้เป็นมนุษย์เต็มตัวแล้วครับเป็นมนุษย์ที่มีความรู้สึกนึกคิดมีความแบบหลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างอะคือภาคเนี้ยเธอกลายเป็นสาวน้อยธรรมดาคนหนึ่งครับที่มีจิตใจมีหัวใจเสียใจเป็นร้องไห้เป็นคิดถึงเป็นแล้วอีกอย่างที่พิเศษเลยนะสำหรับผมเลยคือเธอเขียนจดหมาย ของเธอเอง มันแบบเราไม่เคยเห็น moment นี้มาก่อนครับคือภาคก่อนๆเราจะเห็นเธอเขียนจดหมายมาแบบเยอะแยะมากมายแต่ภาคเนี้ยเป็นจดหมายของเธอเอง ผมแบบว้าวมากครับกับการพัฒนาของตัวละครเนี่ยมันชัดเจนสุดๆอะภาคเนี้ยคือมันไม่มีอะไรชัดไปกว่านี้อีกแล้วอะแบบโอ้ยเธอแบบน่ารักขึ้นเยอะและนั่นก็เป็นเหตุผลครับว่าทำไมผมถึงแนะนำให้ไปดูภาคทีวีซีรีส์กับ The Movie ก่อนเพราะถ้าไม่ดู2ภาคนั้นมาก่อนนะเราจะไม่รู้เว้ยว่าไวโอเลตเริ่มแรกของเธอเป็นคนยังไงกันแน่จุดเริ่มต้นของเธอเป็นยังไงเธอผ่านอะไรมาบ้างเราจะไม่ค่อยรู้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ดูภาคก่อนๆมาแล้วเราจะแบบอินเลยมันจะอินเลยครับว่าโอ้โหตัวละครนี้มันแบบพัฒนาได้ขนาดนี้มันสุดยอดจริงๆมันแบบไม่เสียแรงที่เสียน้ำตาให้อ่ะ คือโอ้ผมรักไวโอเลตมากครับผมรักเรื่องนี้แบบจากใจจริงเลยจริงๆถึงตัวผมจะเป็นคนบ่นครับว่าโอ้กูเบื่อดราม่ากูเกลียดดราม่าแต่เอาจริงนะผมดูทุกเรื่อง <laughs> เข้าใจปะเกลียดแต่ดูอ่ะขอบคุณครับขอบคุณที่เขียนเรื่องแบบนี้ขึ้นมาขอบคุณจริงๆ โอ้ยคือ1 ชั่วโมงครึ่ง1 ชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงไม่ผมนะน้ำตาแตกที่หายเลย <laughs> นั่นก็เป็นคร่าวๆครับงั้นเรามาตัดเกรดกันดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีเรื่องที่จะพูดได้แล้วมันหมดแล้วมาตัดเกรดเรื่องแรกกันเลยดีกว่าครับคือเรื่องงานภาพ มีคนเถียงไหมว่าเรื่องนี้ ภาพสวย คงไม่มีนะ10 เต็ม 10ครับคืออย่าว่าเรื่องนี้ภาพไม่สวยเลยหรือเอาไปเปรียบเทียบกับไยบะกับเฟดอะไรเงี้ยแบบผมเห็นคนเอาไปเปรียบเทียบคือแบบจะเปรียบเทียบทำไมอะในเมื่อของมันดีทั้งคู่อะ คือแบบผมไม่เข้าใจอะผมไม่เข้าใจจริงๆคนที่เอาไปเปรียบเทียบกันอะคือแม่งของดีทั้งคู่เว้ยคือ เห็นแล้วแบบมันหงุดหงิดอ่ะคือแม่งของดีอ่ะคือของดีเอาไปเถียงกันทำไมวะมันดีทั้งคู่อ่ะ10 เต็ม 10ครับส่วนเรื่องเสียงพากย์ครับมันจะมีอะไรดีไปได้มากกว่านี้อีกวะเสียงของการแสดงอารมณ์โดยเฉพาะฉากสุดท้ายของเรื่องอ่ะผมพูดแค่นี้คือฉากสุดท้ายของเรื่องคือมันเป็นเสียงที่มันแบบโอ้โหมันทรมานอ่ะมันเป็นเสียงที่แบบคนที่อยากจะพูดคำคำนั้นออกไปอ่ะแต่มันพูดไม่ออกอ่ะคือแบบมันกดดันมันค้างอยู่ในใจคือแบบไอ้เราก็ลุ้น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 ให้เธอพูดออกมาแต่แบบ คือคนมันตื้นตันคนมันแบบ เอ้ยมันพูดไม่ออกอ่ะ คือโอ้ยแม่ง ไอ้เหี้ย แม่งคือแบบมันสุดมากมันสุดมากคือแบบเสียงพากย์คือโอ้แม่งสุดตีนอ่ะ โอ้10 เต็ม 10ครับ โอ้ยโอ้ผมสงสารเธอมากผมสงสารเธอมากจริงๆไวโอเลตเนี่ยผมสงสารเธอมาก อ๋อมาแล้วกูเริ่มมาแล้วไอ้เหี้ย <laughs> กูเริ่มมาแล้ว สำหรับเนื้อเรื่องนะผมขอให้ที่ 7.5 แล้วกัน <laughs> คือมันก็ดีอะนะแต่ถ้าเอาไปเทียบกับทีวีซีรีส์ห่างชั้นครับทีวีซีรีส์แม่งโอ้โหสุดกว่าเยอะผมบอกเลยว่าสุดกว่าเยอะหรือเอาไปเทียบกับ The Movie ภาคที่แล้วก็ได้โอ้อันนั้นก็สุดเหมือนกันคือภาคนี้มันเป็นแบบบทสรุปไงมันเป็นชีวิตของไวโอเลตเองอะแล้วมันล็อกตาม pattern อะมันล็อกตาม pattern นิยายโรแมนติกดราม่ามันก็เลยแบบเราก็เดาออกครับว่ามันจะเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยแต่ภาคก่อนๆมันเป็นการเล่าเรื่องของคนอื่นในมุมมองของไวโอเลตอะแล้วมันมีหลากหลายเรื่องแล้วมันจบในตรงนั้นไงคือเรื่องของคนนี้จบก็มาเรื่องนี้ต่อมาเรื่องนี้ต่ออะไรแบบเนี้ยมันก็เลยแบบมีความหลากหลายมีความตื่นเต้นแต่สำหรับภาคนี้มันก็มีแค่น้องผู้ชายคนนั้นแล้วก็ไวโอเลตแล้วมันก็เป็นตาม pattern ไงมันก็เลยแบบไม่ค่อยหวือหวาครับงั้นก็ 7.5 แล้วกันแต่ถามว่าดีไหมดีครับคนที่ติดตามมาคือแบบคุณอินแน่นอนแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงคือเรื่องเสียง sound effect เว้ยคือแม่งแบบ <laughs> โอ้โหมันหนักแน่นเหลือเกิน sound effect แค่เสียงแบบมือกระทบผ้าเงี้ยก็มีเสียงดังฟึบ ฟึบอย่างเงี้ยเสียงตอนเดินอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งโคตรดังครับเสียงไม่ดังชิบหายเสียงทุกอย่างมันเล่าเนื้อเรื่องหมดเลยมันเล่าบรรยากาศหมดเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเสียงเสื้อผ้าสีกันฟึบอย่างเงี้ย อะไรแบบคือแบบเสียงทุกอย่างแม่งชัดเจนอะเหมือนฟัง SMR หรืออะไรสักอย่างที่เขาชอบฟังก่อนนอนอารมณ์ประมาณนั้นแหละไม่โคตรชัดอะ บางทีขนลุกเลยนะเว้ยเสียงแบบเคาะประตูเสียงเดิมจากข้างหลังอะไรเงี้ยคือแบบ ว้าวเสียงแบบว้าวมาขนลุกไอ้เหี้ย ก็นั่นแหละครับสำหรับเรื่องนี้สมควรแก่การดูมากๆผมแนะนำเลยใครที่เคยดูไวโอเลตมาไม่ว่าจะเป็นภาค1หรือภาค The Movie ผมแนะนำครับคุณต้องตามคุณต้องดูภาคนี้เพราะมันเป็นภาคที่จะทำให้คุณฟินตัวแตกแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันจบจริงๆแล้วเพราะฉะนั้นห้ามพลาดครับเรื่องนี้สุดยอดมากแต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูครับแนะนำกลับไปดูทีวีซีรีส์กับ The Movie ภาคที่แล้วก่อนไม่งั้นมันจะไม่อินโอเคครับหลังจากนี้จะเป็นการ spoil เนื้อเรื่องแบบยับยับเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากโดน spoil ปิดได้เลยครับแต่ผมบอกอย่างหนึ่งคือเรื่องนี้รู้สึกจะฉายวันเดียวนะถ้าไม่ฟัง spoil ก็รอไปครับอีกสักประมาณ6เดือนนะถึงจะได้ดู <laughs> โอเคถ้าพร้อมกันแล้วไป spoil กันเลยครับ โอเคมาเริ่มที่จุดแรกกันเลยดีกว่ามาเริ่มจากครอบครัวหนึ่งครับไปงานศพของคุณยาย แล้วมันจะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไปเจอกล่องจดหมายของคุณยายที่คุณยายทวดเขียนให้คุณยายทุกๆวันเกิดครบรอบวันเกิดปีหนึ่งก็จะมีจดหมายแบบเนี้ยส่งมาแบบ15 16 17 18จนถึงอายุ50เนื้อเรื่องเนี้ยรู้สึกจะอยู่ในทีวีซีรีส์มั้งถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเนื้อเรื่องของแอนนาครับใช่ปะวะไม่ใช่แอนนาแอนเฉยๆแอน ANN แอนถ้าได้ดูทีวีซีรีส์มาคุณจะเข้าใจใช่ไหมว่าตอนนี้แม่งดราม่าขนาดไหนคือแบบตัวแม่ของแอนเนี่ยเธอป่วยครับเธอกำลังจะตายเธอก็เลยจ้างไวโอเลตเนี่ยไปเขียนจดหมายล่วงหน้า50ปีในวันเกิดคอยแบบสุขสันต์วันเกิดลูกแล้วก็คุยกับลูกอะไรแบบนี้ในทุกๆปีโอ้โหยังไม่โคตรซึ้งอะตอนนี้เอาจริงๆคือแบบกูร้องไห้ชิบหาย โอ้ยต้องไปดูใครลืมแนะนำให้ลองกลับไปดูครับคือแบบโอ้ยประทับใจสุดๆอ่ะคือผมร้องไห้ชิบหายตอนนั้นอ่ะคือแบบมันเป็นความรักของแม่ที่รู้ตัวว่าตัวเองจะตายอ่ะก็เลยเขียนจดหมายทิ้งไว้ให้ลูกสาวอ่ะคือโอ้ my god คือมันซึ้งมากโคตรทรมานนะตอนนั้นอ่ะก็นั่นแหละครับก็เป็นเรื่องของครอบครัวนี้เลยแต่ตัวน้องเดซี่เนี่ยเธอจะเป็นรุ่นเหลนเลยครับรุ่นเหลนรุ่นหลานเลยคือแบบไกลมากอ่ะแล้วรุ่นของเธอเนี่ยมีโทรศัพท์บ้านจดหมายเริ่มไม่เป็นที่นิยมแล้วจากที่ผมดูบรรยากาศน่าจะเป็นสัก70 80อะไรประมาณนี้มั้งยุค70น่ะคือมันเป็นโทรศัพท์แบบหมุนนะแบบกดตัวเลขหมุนแอนแอนอ่ะพอน้องเดซี่เธอเปิดกล่องออกมาอะไรแบบเนี้ยคุณแม่เธอก็เลยเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยจดหมายเนี่ยนะมันคือจดหมายที่ย่าทวดส่งให้ย่าทุกปีในวันเกิดตัวย่าทวดเนี่ยเธอได้จ้างดอคนหนึ่งดอก็คือคนเขียนจดหมายซึ่งดอคนนั้นก็คือไวโอเลตครับแล้วเราก็จะได้ keyword อีก keyword หนึ่งมาครับว่าไวโอเลตอะเลิกเป็น doll ตอนอายุ18คือเธอลาออกจากการเป็นคนเขียนจดหมายเนี่ยตอนอายุ18แสดงว่ามันต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้เธอไม่เขียนจดหมายต่อเพราะว่าตอนท้ายๆหลังๆมาคือเธอดูเป็นคนที่รักการเขียนจดหมายมากครับและเรื่องก็จะย้อนกลับไปหาไวโอเลตครับในยุคของเธออะในยุคของแอนอะไรแบบนี้ ตัวไวโอเลตครับก็ยังทำงานเป็นคนเขียนจดหมายเหมือนเดิม ช่วงแรกก็จะไม่มีอะไรมากครับก็จะเป็นแบบสัพเพเหระก็คุยกันซะเยอะ คุยกันแบบคุยกันเยอะมาก คุยกันแบบ blah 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 คุยกันนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เอาจริงๆอะบางทีก็รู้สึกว่าเฮ้ยมึงพูดกันเยอะเกินไปอะช่วงเนี้ยน่าจะเอาเวลาไปขยายช่วงท้ายมากกว่าอะไรแบบเนี้ยโอเค หลังจากนั้นก็มันจะเป็นวันหยุดของบริษัทครับแล้วตัวไวโอเลตเธอก็กลับมาทำงานกลับมาเขียนจดหมายที่ค้างไว้เหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ยแล้วมันมีโทรศัพท์เข้ามาเธอก็ไปรับ มันจะมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งซึ่งชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ แล้วผมก็หาในวิกิพีเดียไม่เจอ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยครับ คือจำไม่ได้จริงๆ คือแบบมันพูดชื่อของไอ้ตัวนี้ไม่กี่ครั้งเองมั้งคือผมไม่ลืมอ่ะคือไอ้เด็กผู้ชายคนนี้มันเป็นโรคมือเท้าลีบหรืออะไรก็ไม่รู้แต่คือมือกับเท้ามันลีบอ่ะแล้วมันแบบเป็นเด็กที่อารมณ์ประมาณว่าซึนเดเระ ไม่กล้าพูดออกไปอะไรแบบเนี้ยก็เลยจ้างไวโอเลตนี่แหละมาช่วยเขียนจดหมายครับก็เขียนถึงพ่อเขียนถึงแม่เขียนถึงน้องชายก็เขียนไปเขียนไปไวโอเลตก็รับงานนี้แบบราคาพิเศษด้วยนะเป็นราคาสำหรับเด็กเธอว่างั้นจริงๆมันก็คงไม่คุ้มหรอกแต่ก็ไวโอเลตเธอเริ่มมีจิตใจเธอเริ่มมีแบบความรู้สึกนึกคิดแล้วไงเธอก็อยากจะช่วยแหละคือเราเห็นได้จากแววตาของเธอเลยว่าเธอรู้สึกแบบอยากจะช่วยเด็กคนนี้จริงๆอ่ะก็นั่นแหละครับพอเขียนเสร็จสรรพปุ๊บไวโอเลตก็กำลังจะกลับแล้วไอเด็กผู้ชายคนนั้นก็ตะโกนเรียกไว้จริงๆมีคนหนึ่งที่เขาอยากจะพูดถึงนั่นก็คือเพื่อนที่เล่นมาอยู่ด้วยกันอะที่โตมาด้วยกันอะไรประมาณนั้นนะดูไม่ออกว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายครับแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือไอเด็กผู้ชายคนนี้มันไม่อยากให้เพื่อนของเขาอะมาเห็นเขาในสภาพนี้ก็เลยไม่ยอมจะให้เพื่อนมาเยี่ยมตัวเองเลยแล้วเพื่อนคนนั้นอะก็มาแอบรอดูอยู่หน้าประตูของโรงพยาบาลมั่งมาแอบดูตรงหน้าต่างมั่ง จะร้องไห้ แป๊บนึง โอ้ยซึ้งมาก คือมันแบบ คือแบบห่วงเพื่อนก็ห่วงอะ อยากเจอเพื่อนก็อยากเจออะไรประมาณนั้น เฮ้ยผ้าเช็ดหน้าอยู่ไหนวะ โอเค ผมโอเคอยู่ไอ้เหี้ย แต่คือตัวไวโอเลตเนี่ยยังไม่ทันจะได้เขียนเลยครับก็ตัดไปที่หัวหน้าของไวโอเลตครับไอ้ขาวเดี่ยวหัวแดงๆผมฟูๆอ่ะที่เป็นแบบเป็นบอสมันเรียกตัวเองว่าเป็นบอสเขาก็เข้าไปในโกดังครับแล้วก็ไปเจอจดหมายที่แบบมันตีกลับอะไรแบบเนี้ยแล้วไปเจอจดหมายอยู่ฉบับนึงมันเขียนด้วยลายมือของกิลเบิร์ตผู้พันนั่นเองคือแบบ <laughs> คือแบบง่ายอย่างนี้เลยเหรออะไรแบบเอาจริงๆนะดูฉากนี้อย่าเอะนะเว้ยอยากจะบอกจริงๆว่าถ้าดูฉากนี้แบบอย่าเอ๊ะในใจมันจะไม่อินเว้ยเราต้องเชื่อมันเพราะว่าไอ้เชี่ยแค่ลายมือมึงรู้ได้ไงว่าเป็นเพื่อนมึงโอเคถึงจะสนิทจริงอ่ะมึงจำได้ไงวะถูกปะคือมึงแบบไอ้เหี้ยมึงคนเรามันจะจำแนกคนจากลายมือได้จริงๆเหรอวะเอาจริงนะเพื่อนทุกคนของผมเลยแบบนี้ไอ้ลายมือยังไงผมกูยังไม่รู้เลยกูเป็นคนขอลอกการบ้านมันอ่ะกูยังจำลายมือไม่ได้เลยแล้วไอ้นี่แบบเห็นแค่หน้าซองจดหมายเฮ้ย นี่จดหมายเพื่อนกูเขียนนี่หว่าเลยนะรูป <laughs> แต่อย่าเอ๊ะอย่าเอ๊ะอย่าเราต้องเชื่อตัวละครครับแล้วเราจะอินไปกับมันโอเคผมก็เชื่อผมก็บังคับตัวเองให้เชื่อแหละก็โอเคใช่ไอ้พวกนี้ก็คุยกันละนี่น่าจะใช่ว่ะน่าจะใช่ไอ้กิลเบิร์กอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยเอาไปถามพี่ชายมันพี่ชายมันก็เหวอเหมือนกันจำลายมือน้องชายได้อีกคือแบบว้าว <laughs> แต่เป็นพี่น้องกันก็ไม่แปลกใจที่จำได้อันนี้กูให้อภัยแต่เพื่อนเนี่ยกูเอ๊ะจริงๆหลังจากนั้นครับหลังจากที่โอเคให้พี่ชายดูแล้วน่าจะใช่น่าจะแบบ 99% น่าจะใช่ก็เลยเอาไปบอกไวโอเลตแล้วนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมไวโอเลตถึงยังเขียนจดหมายไม่เสร็จเพราะว่าเธอใช้ทั้งชีวิตอยู่กับผู้พันหลังจากที่แยกจากกันมาเธอได้เรียนรู้แบบอารมณ์ความรู้สึกต่างๆมากมายจนเธอมั่นใจว่าสิ่งที่เธอรู้สึกคือความรักเธอก็แค่แบบอยากจะอยู่กับคนที่รักคือแบบแค่นี้เลยครับทำให้ผมร้องไห้ได้คือ Impact มันมาเต็มถ้าเกิดว่าเราได้ติดตามเรื่องราวของเธอมาตั้งแต่ต้นเราจะเข้าใจเลยครับว่าทำไมไวโอเลตถึงไม่สนใจอะไรเลยคือเธอแบบเธอจะไป เธอแบบไม่สนเลยครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นเหมือนตอนนั้นเธอลืมเรื่องจดหมายไปแล้วด้วยซ้ำเอาจริงๆก็คือไปเลยครับก็ขึ้นเรือไปเลยแล้วมันก็ตัดฉากมาที่พ่อพระเอกของเราผู้พันเนี่ยตอนนี้เรียกได้ว่าแขนขาตาบอดครับจากโดนยิงตาใช่ไหมรู้สึกจะเป็นตาขวามั้งที่โดนยิงตาแต่ไม่ตายตัวเขาเล่าว่าเขาไปฟื้นอยู่ที่โบสถ์แล้วก็ไปเจอสภาพหลังสงครามแล้วมันแบบเขารู้สึกผิดผมรู้สึกนะเขาไม่ได้บอกตรงแต่รู้สึกเหมือนเขารู้สึกผิด รู้สึกเหมือนเป็นบาปรู้สึกแบบอยากจะแบกรับจุดนี้ไว้อะไรแบบเนี้ยก็เลยไม่ยอมกลับบ้านครับแล้วก็จับพลัดจับผลูไปเจอเกาะเกาะหนึ่งเกาะนั้นคือแบบมีแต่ผู้หญิงเด็กและคนแก่ครับคือพวกผู้ชายแม่งไปรบหมดเลยแล้วไม่มีใครกลับมาสักคน แบบโหแม่งแล้วตัวผู้พันเราเนี่ยก็จะคอยเหมือนแบบชดใช้กรรมอ่ะผมรู้สึกว่าเหมือนเขารู้สึกผิดอ่ะก็เลยแบบอยากจะชดใช้อะไรแบบเนี้ยเขาก็คอยอยู่ที่เกาะนั้นแล้วก็คอยช่วยคอยอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็ยังรู้สึกผิดกับไวโอเลตอยู่เรื่องที่พาไวโอเลตเนี่ยไปรบไปอะไรแบบเนี้ยทั้งที่ไวโอเลตควรจะได้เจอสิ่งดีๆอะไรแบบเนี้ยก็บาบาบาครับก็รู้สึกผิดอะไรไปและนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมแม่งไม่ยอมกลับบ้านด้วย ก็แบบน่ารำคาญเหมือนกันไอ้เหี้ยนี้น่ารำคาญใช่ไหมผมพูดเลยหลังๆเนี่ยจะเริ่มรำคาญมาแล้วโอเคตัดไปที่ไวโอเลตมั้งไวโอเลตกับหัวหน้าเนี่ยก็ขึ้นเรือมาเรียบร้อยถึงเกาะครับแล้วก็ไปที่โรงเรียนของเกาะนั้นหัวหน้าได้คุยกับพระเอกแล้วแต่ ไอ้เหี้ยแม่ง คือมันน่ารำคาญมากเว้ย ไม่อยากเจอเว้ยไม่ยอมออกมาพบไวโอเลตแบบไปอยู่หน้าประตูยืนแบบกำมือร้องไห้เสียงสั่นไอ้กูสงสารชิบหายไอ้เหี้ยนั่นบอกไม่อยากเจอไม่อยากเจอไม่อยากพบไม่พร้อมขอต่อยหน้ามึงทีเลยว่าในโรงผมคิดไงเลยว่ากูขอต่อยหน้ามึงทีเถอะไอ้เหี้ยขนาดเพื่อนมันยังด่า คือแบบมึงแบบโอ้โกูเข้าใจว่ามึงรู้สึกผิดต่อผู้หญิงคนนี้จริงๆมึงรู้สึกผิดกับคนบนเกาะนี้กูเข้าใจว่ามึงรู้สึกผิดแต่ไอ้เหี้ยมึงช่วยแยกแยะหน่อยได้ปะคือมึงแบบผู้หญิงคนนี้รอมึงมานานมากแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ทำตามคำพูดของมึงที่แบบว่ามีชีวิตต่อไปแล้วก็ใช้ชีวิตในอิสระใช่ครับเธอทำแล้วเธอก็ควรได้รับสิ่งตอบแทนป่าวะไอ้เหี้ยนี่แม่งเสือกทำตัวปัญญาอ่อนแบบโอ้ยผมรู้สึกผิดจังเลยอ่ะผมไม่มีหน้าไปสู้หน้าเธอแล้วอะไรแบบนี้คุณ หมั่นเคี้ยวอยากต่อยหน้าแม่งชิบหายไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนปะวะขอโทษอินไปหน่อยโทษทีโทษทีอินไปหน่อย <laughs> ก็นั่นแหละครับสุดท้ายก็ไวโอเลตก็วิ่งหนีไปล้มขมำครับ ฉากนี้แบบเศร้ามากเลยนะเราไม่เคยเห็นไวโอเลตวิ่งแล้วล้มมาก่อนคือแบบเธอเสียศูนย์นะคือแบบกูรอคอยมาเจอมึงนานมากอะกูรักมึงมึงรักกูแต่พอกูมาเจอมึงมึงบอกว่ากูไม่อยากเจอมึงอะไรแบบนี้คือแบบล้มแบบเสียศูนย์เลยอะเราไม่เคยเจอไวโอเลตเวอร์ชันนี้มาก่อนครับล้มหน้าขมำไปกับดินอย่างนั้นแล้วโอ้โห แม่งอนาถใจเหลือเกินและแววตาของเธอนี่แบบเหมือนพวกโดนสะกดจิตในโดจินอะไรแบบนั้นนะตาแบบไม่มีแววอะโอ้แม่งก็นั่นแหละครับสุดท้ายก็พักอยู่ที่เกาะนั้นคืนหนึ่งก็ออกไม่ได้มันเรือไม่มีพายุก็หนักก็เลยแบบต้องอยู่ตรงนั้นแล้วประเด็นดราม่ามันก็เกิดครับจำไอ้เด็กคนนั้นที่จ้างให้ไวโอเลตเขียนจดหมายได้ไหม ไอ้เหี้ย แม่งจะตายเว้ย คือแบบโอ้โห แล้วมึงเลือกเวลาได้ถูกมากไอ้เหี้ย เฮ้ยแบบโอ้ ทำไมต้องเป็นเวลานี้คือไอ้ทางโรงพยาบาลมันส่งรหัสมอสมาที่ประภาคารตรงนั้นมาที่เกาะตรงนี้ก็เลยแบบผมก็เลยว่าโอ้มึงพอเหมาะพอเจาะเนาะไวโอเลตก็จะกลับเลยครับคือแบบเหมือนเธอรู้สึกตัวมั้งว่ายังไม่ได้เขียนจดหมายให้เสร็จอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบเฮ้ยจะกลับแล้วแต่มันกลับไม่ได้ครับเรือก็ไม่มีพายุก็เข้าจะกลับยังไงถูกปะก็เลยต้องเดือดร้อนคนที่บริษัท2คนนั่นก็คือไอ้บูกับคานารี่2คนเนี้ยก็เลยแบบรับบทไปว่ามึงช่วยไปจัดการทีอะไรแบบนี้ไวโอเลตกลับไม่ได้พอไปถึงโรงพยาบาลโอ้โหแม่งเอ้ยเหี้ยจากเด็กผู้ชายแบบหน้าตาปกติคือแบบซูบแห้งผอมแล้วก็มีครอบครัวเรียงกันคือแบบพอไปถึงคานารีก็จะพิมพ์จดหมายให้อะไรแบบนี้แต่คือคำถามแรกที่เด็กผู้ชายคนนั้นพูดเลยก็คือไวโอเลตไปไหนไวโอเลตอยู่ไหนคานารีก็เลยบอกว่าไวโอเลตอ่ะไม่อยู่เด็กผู้ชายคนนั้นก็เลยถามว่าไปหาคนคนนั้นใช่ไหมที่ทำให้เขารู้จักความรักอะไรแบบนี้คือก่อนหน้านี้มันจะมีบทประโยคที่เขาคุยกันตอนเขียนจดหมายอะไรแบบนี้ ก็เล่าเรื่องส่วนตัวให้กันฟังนิดหน่อยอะไรแบบนี้เด็กผู้ชายคนนั้นก็ดีใจจังอะไรแบบนี้แบบรู้สึกมีความสุขแทนไวโอเลตด้วยอะไรแบบนี้แบบทั้งที่เขากำลังจะตายนะแต่เขาก็ยังแบบรู้สึก happy ที่ไวโอเลตไปเจอคนคนนั้นได้อะไรแบบนี้ แล้วตอนที่กำลังจะเริ่มเขียนจดหมายเนี่ยก็คืออาการเริ่มหนักแล้วแบบเริ่มพูดไม่ได้อะไรแบบนี้ไม่ได้แล้วไอ้สองคนนี้ก็เลยแบบตัดจบเลยครับคือแบบไม่ต้องเขียนจดหมายแล้วโทรคุยเลย เหมือนเป็นการบอกในๆว่าแบบยุคจดหมายกำลังจะจบลงไปแล้วอะไรแบบเนี้ยคือแบบมันไม่ต้องใช้เวลาครับมันโทรคุยกันได้เลยแบบแล้วเขาก็แบบจากลากันเรียบร้อยครับสองคนนี้คือถ้าเกิดไม่ได้โทรศัพท์นะ สองคนนี้จะไม่มีทางได้จากลากันเพราะว่าจดหมายก็เขียนไม่ได้ก็เขาป่วยแบบเขากำลังจะตายจริงๆแล้วอะหลังจากคุยเสร็จครับก็น้องเขาก็ไปดีครับก็หลังจากนั้นครอบครัวก็อ่านจดหมายครับที่ไวโอเลตเขียนไว้อะที่เขาเขียนถึงพ่อแม่เขาอะไรแบบนี้คือมันทรมานมากเลยอะผมไม่เคยเสียพี่เสียน้องไม่เคยเสียพ่อเสียแม่นะแต่แบบว่าผมเข้าใจอะคือมันทำให้ผมเข้าใจอะว่ามันรู้สึกยังไงอะ คือมันแสดงออกมาทุกอย่างทั้งสีหน้าทั้งหน้าตา คือ มันแบบว้าวอะคือแบบทำไมทำดีขนาดเนี้ยทำไมเล่าเรื่องดีขนาดนี้คือมันอินเว้ย และเรื่องของครอบครัวนี้เรื่องของเด็กผู้ชายคนนี้ก็คือจบลงตรงนั้นเลยครับก็ไม่มีอะไรละทีนี้มาที่จุดคลายแม็กซ์กันแล้วไวโอเลตเช้ามาเธอก็เตรียมตัวกลับเมืองแล้วช่วงเย็นๆมั้งเธอก็เดินทางไปจะไปขึ้นเรือเนี่ยแหละแล้วเธอก็เขียนจดหมายฉบับหนึ่งถึงผู้การเอาไปส่งให้เด็กคนหนึ่งให้เด็กคนนั้นเอาไปให้ผู้การ แล้วเธอก็เดินไปขึ้นเรือครับก็เธอก็ยังมีความมุ่งมั่นนะว่าจะกลับไปเขียนจดหมายทำตามหน้าที่ของเธอถือว่าเข้มแข็งครับถือว่าเข้มแข็ง สุดยอดเลยอะส่วนในผู้การครับก็นะตาม step ครับไม่ต้องเดาเลยครับว่าพอมันอ่านจดหมายเสร็จแล้วมันจะทำยังไงต่อถูกว่าคือทุกอย่างอะทุกอย่างมันถูกเซตไปหมดแล้วอะยังไงก็รู้ว่ามึงจะเกิดอะไรขึ้นอะถูกว่าก็อย่างที่คิดเลยครับอ่านเสร็จปุ๊บวิ่งไปเลย <laughs> ตั้งนานไอ้เหี้ยมึงมัวแต่เก๊กแบบผมไม่อยากเจอหน้าเธอผมรู้สึกผิดไอ้เหี้ยตอนนี้มึงวิ่งอีสัตว์เอ้ยแล้วมันขึ้นเรือไปแล้วมึงทำไงอะ คือแบบ โอ้ยหน้าตันหน้ามากเลยไอ้เวรเนี่ยผมบอกเลยนะกูโมโหมันมากเลยนะเว้ยตอนนั้นอะพอวิ่งไปวิ่งไปโอเคไม่ทันแน่ๆเพราะว่าเรือมันออกไปแล้วครับเขาก็วิ่งลงมาที่ชายหาดจากภูเขานะวิ่งลงมาที่ชายหาดเว้ยแล้วมันตะโกนเรียกไวโอเลตไวโอเลตได้ยิน เสียงเรือก็ดังได้ยิน โหได้ยินเสร็จตาลุกวาวเลยเว้ยแต่อยู่บนเรืออยู่กลางทะเลอะทำไงอะเฮียแม่งความอยากได้ผัวของน้องอะน้องโดดลงทะเลแล้วว่ายลงมาว่ายไปหามันที่ชายหาดอะคือแบบเฮีย ทุ่มเทมากเพื่อผู้เธอทำได้ทุกอย่าง <laughs> โอ้ยไอ้เหี้ยฉากซึ้งที่กูเล่าซะไม่ซึ้งเลยคือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ย คือผมแอบยิ้มเลยนะแบบแหมเหี้ยมึงหิวอะดูหิวมากเลยลูก <laughs> และฉากที่สำคัญเลยครับก็คือฉากที่ทั้งคู่มาประจันหน้ากันที่ชายหาดตัวไวโอเลตเนี่ยร้องไห้แบบผู้หญิงธรรมดาเธอเป็นผู้หญิงธรรมดาเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้เธอคือคนธรรมดาเธอไม่ใช่ตุ๊กตาอีกต่อไปไอ้พระเอกก็บอกรักตัวไวโอเลตก็กำมืออย่างเงี้ย แล้วก็พูดไม่ออกอ่ะเหมือนตอนที่เธอเด็กๆอ่ะเธอพูดไม่ออกเธอแบบเธอพยายามจะพูดอ่ะแต่เธอพูดไม่ออกอ่ะคือแบบไม่กดดันมากเว้ยคือการจะพูดบอกรักใครสักคนหนึ่งอ่ะทำไมมันทรมานขนาดนี้วะ คือการที่เราดูคนคนหนึ่งบอกรักคนคนหนึ่งผมไม่เคยคิดว่ามันจะทรมานขนาดนี้มันทรมานแบบมันติดอยู่ในคออ่ะแต่เขาพูดไม่ออกไวโอเลตพูดไม่ออกอ่ะคือแบบอารมณ์มันแบบ ก็ ฉัน อะไรแบบเนี้ยพูดไม่ออกครับสุดท้ายคือเธอพูดไม่ออกเลยแล้วผู้พันก็มากอดอยู่ริมทะเลอย่างนั้นแหละก็นั่นแหละครับถึงพูดไม่ออกก็ไม่เป็นไรครับเพราะเรารู้อยู่แล้วครับว่ามันจะจบยังไง <laughs> แล้วมันก็ตัดไปซะดื้อๆเลยตัด ไม่ให้ฟินหน่อยเหรออะไรแบบนี้คิดในใจไม่ให้ฟินหน่อยเหรอเสร็จปุ๊บก็ตัดไปที่เมืองครับไอหอคอยปารีสอันนั้นสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วน่าจะผ่านมานานแล้วล่ะน่าจะผ่านมาสักพักหนึ่งอะจนหอคอยมันสร้างเสร็จอะแล้วแก๊งจากแก๊งไปรษณีย์เนี่ยก็ออกมาดูพลุจุดฉลองที่หอคอยมันสร้างเสร็จแต่ในกลุ่มนั้นไม่มีไวเลตแล้วไวเลตไม่อยู่แล้ว นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ แล้วเรื่องมันก็จบอย่างนั้นเลยเพลงก็ขึ้นมาเลยปืบผมว่า ไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ให้กูฟินหน่อยเหรอแต่อย่าเพิ่งลุกครับมี end credit 2ภาพ เป็นภาพอย่างเงี้ย คือผมถ่ายรูปมาด้วยนะแต่ผมไม่กล้าเอาลงผมเอาลงไม่ได้หรอกไม่งั้นอาจจะโดนฟ้องยับเยินได้เพราะฉะนั้นไม่เอาครับผมไม่เสี่ยงแต่ผมบอกได้แค่ว่ามันเป็นรูปมือไวโอเลตกับมือผู้พันเกี่ยวก้อยกัน แล้วก็ซูมออกมาทั้งคู่ก็นั่งเกี่ยวก้อยกันอยู่บนเตียงไวโอเลตก็จะอยู่ในเหมือนชุดนอนของเธอเป็นชุดสีขาวธรรมดาของเธอแบบชุดยาวๆเป็นชุดนอนพ่อผู้พันเราก็อยู่ในชุดแบบธรรมดาเหมือนชุดนอนเหมือนกันน่ะเหมือนเพิ่งตื่นน่ะ นั่งอยู่บนเตียงแล้วก็เกี่ยวก้อยกันอะไรแบบนี้นั่นก็คือ action สุดท้ายของเรื่องครับ จบแล้ว จบแล้ว ถามว่าผิดหวังไหมนิดนึงเพราะว่ามันไม่ฟินมากมันไม่ฟินสุดแต่ผมเข้าใจได้ครับว่าถ้ามันอยากให้เรื่องดราม่ามันก็จะเป็นประมาณนี้แหละมันจะเล่าแบบอย่างนี้แหละให้แบบตัดฉึบให้คนอารมณ์ค้างอะไรแบบนี้แต่ในนิยายนะผมเดาว่าในนิยายน่าจะมีรูปแบบน่าจะมีอะไรมากกว่านี้ผมไปดูข้อมูลในวิกิพีเดียผมเห็นหลายรูปเลยนะผมเห็นรูปคล้ายๆรูปแต่งงานอะไรแบบนี้ไม่มั่นใจว่ามันมีในนิยายไหมนะหรือว่าเป็นแค่รูปโปรโมทหรืออะไรแบบนี้แต่ผมเห็นหลายรูปนะที่มันแบบมันขยายความมากไปกว่านั้นนะโอเคแต่มันก็ไม่ใช่ประเด็นครับเพราะว่าเราก็ได้รู้ครับว่าสุดท้ายไวโอเลตกับผู้การก็ได้มาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่บนเกาะนั้นตัวไวโอเลตก็เหมือนทำงานเป็นไปรษณีย์บนเกาะนั้นนะส่วนผู้การก็ใช้ชีวิตอยู่บนเกาะนั้นเป็นแบบชาวสวนช่วยคนองุ่นอะไรแบบนี้ น้องเดซี่เราก็ได้ตามรอยของไวโอเลตครับก็ไปเจอที่เกาะนั้นแหละแล้วก็ได้สแตมมาสแตมอันหนึ่งที่มีเฉพาะในเกาะนั้นเป็นสแตมรูปไวโอเลตเดินถือกระเป๋าเหมือนเดินไปกำลังจะไปพิมพ์จดหมายให้ใครสักคนหนึ่งอะไรแบบนี้ ก็แบบจบได้ดีครับจบได้ happy ending ไม่มีอะไรติดค้างแล้วครับสำหรับเรื่องนี้ขอบคุณมากแล้วก็ ที่ต้องขอบคุณสุดๆเลยก็คือคนที่ดูมาครับ ขอบคุณมากครับที่ฟังผมจนจบ ก่อนจะไปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในตอนต่อๆไป มีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือว่ามีอะไรอยากพูดคุย มีอะไรอยากเสริมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะ ขอนิดนึงถ้าจะสปอยก็อย่าลืมแบบพิมพ์ว่าสปอยแล้วก็จุดจุดจุด enter enter ลงมาเยอะๆแล้วกัน คนที่เข้ามาดูที่ไม่อยากโดนสปอยจะได้ไม่โดนนะเนาะ ก็ใจเขาใจเราเนาะ น่าเสียดายนะที่อนิเมะระดับ Triple A ก็จบไปอีกเรื่องหนึ่งผมก็รู้สึกแบบเศร้าใจแล้วก็รู้สึกดีใจครับดีใจที่ มันจบได้สักที มีความสุขมีความสุขมากมีความสุขมาก